ส้มหมูทุกคน โอ้ สรุปแล้วก็สิได้ประมาณนี้แหละทุกคน ก็โชคดีอยู่ได้เที่ยวนี้ก็ได้ วินได้บัดนี้ได้ ขึ้นหรือบ่ สบายดีและก็สวัสดีทุกทุกท่านที่ติดตามและก็ฮับส้ม มื้อนี้ก็อยู่ป้าคือเก้าอยู่ป้าเป็นมื้อที่ จักจักมื้อแล้วนะมื้อที่หกน่าจะแมน ประมาณว่าห้าคืน พอตื่นมาแล้วก็ ฝนก็ตกบัดนี้ พอแต่ทางทีมงานออกไปวิทย์น้อยหนึงกับฝนฟาดลงมาเลย ตกก็มีแม้นตกคอยนะตกแห้งเลย คอยก็ยังไม่ได้ออกไปทั้งเลยนะเนื่องจากตื่นมาแล้วก็ หาฟืนทุกคน หาฟืนมาเสื้อตะไฟนะ เอ๊ะ หาฟืนโคนมาเสื้อยางซีนนี่ยังมีแห้งอยู่ น้ำกระโหขยางน้อยเด้ หยาดทุบๆลงมาอยู่ น้ำไหลลอดเลย <coughs> ห่อส้มกะ มาเที่ยวนี้นี่คือสิได้ของเมื่อฟ้าเมื่อตอนทั้งครอบครัวอยู่ได้ ก็น่าจะได้หลายอยู่พอได้อยู่ได้กินอยู่แล้ว ขึ้นมาเที่ยวนี้นี่ถือว่ามีเสียเที่ยวนะ แต่เขาว่าอยู่อ้อหาอยู่หากินตอนเช้านี่กะ คือสิถ้าฟังบางฝนเอิญพุละ จังได้อ้อไปได้ แต่ฝนมีเอิญนี่ก็คือสิได้เจ้าอยู่นี่แหละโคซีนนี่เริ่มแห้งเออทางทีมงานเอาไปนะมือนี้นะ เพราะว่า สุเพิ่นออกไปแต่แต่เช้านี่สุเพิ่นในผ่านง่ายเด้คอยก็เลยเฝ้าค่า โคซีน มื้อนี้นี่ทางทีมงานว่าจะเดินทางกลับนะ แต่จักได้เมื่อไปได้เมื่อนะเบิ่งอีเธอนึง คอยก็มีแต่โคตัวนี้ก็สิได้หานึ่งเข้าเลย แต่เดี๋ยวนี้ก็นึ่งไม่ได้แล้วเพราะว่า เนี่ย มันโหแห้งก็ละพลึบพลึบลงมาอยู่น้ำก็ได้แค่อย่างทางนี้มันมีมีนะ ทางบาคอนก็เข้ามาละ
ได้แต่ผลได้แต่ผล
เออพบฝนเนาะอ้อไปน้อยเดียวเข้ามาแล้ว
ตัวตัวใหญ่นะบ่ข้ามเฮานะเฮาดงนี่นะ
เออโอ้
นี่เนี่ยเดี๋ยวไปอยู่นี่ระวัง
ครับ ครับ
ผมว่ามันความก็นี่
เออ
แล้วก็มันรู้อยู่ ก็วันนี้มันเข้าไปเที่ยวโชว์ก็พกแล้วมันรู้กันรู้เรื่องโชว์งาน
เออ
อืม
เอาไล่เอายืมมาเลยเนาะ ฝนตกก็ไม่ยอมเฮาบอนอี สงสัยเพิ่นยังหายไปได้หมูอยู่อย่าเอาหมูมาแข่งกันเบ้าค้อนแล้วสงสัย <laughs> ฝนตกทุกคนเลยล้างข้าวก็แบบสบายเลยปู น้ำมันนึงก็เอาอยู่นี่โต้งเอา ง่ายๆ ทำเอาค้อนก็ยังไปเชื่อไม่ได้
เจ้าอยู่
<laughs> เจ้าฝนอยู่ เบาไล่ก็จักไปกระจูดอยู่ห่มไม้ตัวเลยเด้อ <laughs> โอ้ไม่ได้เนาะ โหนล่ะ เอ๊ะ โอ้เก่งกับแห้งกระเทกสบายมานี่ฟืนโคนตั้งจนถึงพี่สุกอยู่ดอก โอ้นี่ก็น้ำฝนย้อยลงมาอยู่ ตัวนี้นะแห้งแล้วได้ โซนนี้นะ ยังมีแห้งข้างนี้ แต่ ฝนยาดลงเสืออีก อยู่หลุมนี่ก็น่องน้ำอุกๆอยู่ ทางเบาไล่กลับมาแล้วได้ เพิ่นกะบิได้พี่เลยได้แต่น้ำฝน
ไปทางตุยนี่
ข้าวกะอันนึงท่านสุกซ้ำทางทีมงานกับพาเดี๋ยวออกไปหาอยู่หากินอีละ ซึ่งเพิ่นเว้าออกไปละเฮามาแล้วก็กินข้าวก็สิได้เดินทางกลับบ้านเลยมื้อนี้นะ โอ้หมอหนึ่งก็ติด ติดโหดมัน อึบ เข้ากะซ้ายค่าโหดนี่ละ มื้อนี้นี่ค่อยน่ะไม่ได้ออกหาอยู่หากินนะ เพราะว่าทางทีมงานเราเฮาเฝ้าบ่อน เฮาเฝ้าขานี่เฮาย่างซีนให้มันแห้งนะ เข้ากะแล้วได้บัดนี้ มีแต่สิได้โคซีนต่ออีก สุ่มไฟเฮา ฝนกะตกมาอีกละ แต่กะตกมีแห้งไปเลย ซีนหมูนี่กะที่เห็นมีแต่เบอร์ตองนี่ก็คือ ถ้าเอามาโกบไว้ให้มันแห้งไวเด้คือซีนมันแห้งไว ตะโละนี่ก็น่าจะเป็นแล้วล่ะ ตัวนี้นี่คือจำพวกไส้หมูนะ ไส้หมูเขาก็มาเอ็ดตะโละไว้เอาไปเสิร์ฟแกงลูกไม้นี่โน่ทุกคนแซ่บ สมก็เริ่มเป็นแล้วล่ะตามเบิง น้ำเริ่มหยาดเลย สมก็ห่อใบตอง ใบตองมีแม่นใบตองอันเบอร์โก้ยได้นี่นะ เบอร์ตองจากเบอร์ไปเลยแล้วลืมซื้อมาเลย ทางทีมงานก็เข้ามาอีกละ <laughs> วันนี้ก็คือเก้าได้น้ำฝนอีก สิได้หากินข้าวแล้วก็เดินทางกลับแล้วบัดนี้ กินก็คือสิแห้งดีแล้วล่ะตามเบิง อึบสลามไว้ได้ เบิงกรอบมาละอันนี้ก็ได้เบอร์ไม้ได้กรอบได้ <laughs> ซีนจะจะกรอบดีกรอบ พอได้อยู่ เมื่อคืนนี่ปัดไฟมอดเห็นว่าเสื้อไฟลายแนวนี้แต่คืนนี้เจอแห้งเลย มีชิ้นหมูอยู่หาตามแจ้วกินเนาะ คนเท่านี้ก็แปลกอยู่ได้ <laughs> มักแจ้ว <laughs> กินพี่เลือกาคาดแจ้วไปได้นะ แจ้วนี่คือจุดหลักเลย
อาหารร้าน
ของกินก็ได้อันนี้แหละต้มทุกคนนะ ต้มพี่เลอนี่แหละมาหดเจอหมูหรือพี่เลอนี่แหละ ส่งมาฮ้อนๆทุกคน มาทุกคนมา ข้าวซอยน้ำเดียวบัดนี้มีไหมข้าวเช้าได้
อืม ผักกระยีบอยู่
ผักเอาไว้อยู่หลุมพู
อืม
ดำเนาะ
หลังจากที่ได้กินข้าวกินน้ำอิ่มแล้วก็ซุมเฮากะสิได้เก็บเครื่องเก็บของเดินทางกลับบ้านพยางกับเครื่องที่อยู่ที่นอนก็เก็บหมดเลยเหลือแต่ปั่นเครื่องปั่นของนี่แหละ เดี๋ยวไปเบิ่งว่าได้หลายซ้ำเลยนะ เอ้ยเอาส้มดิ ส้มหมูทุกคน โอ้ ตัวแห้งตัวมีแห้งบ่ แห้งเนาะ อ่าควันตัว
อ้ำ
อ๋อ
สรุปแล้วก็สิได้ประมาณนี้แหละทุกคน ก็โชคดีอยู่ได้เที่ยวนี้ก็ได้ ศีลก็แห้งเกินนะ
ใช่ตรงยางนี่มัน
กินได้เลย
เป่าแล้ว
สิบ สิบโลนี่นะ
อืมนั่นแหละนับมาล่ะ
ฮะ
ตาก็มีอยู่
<laughs> อ๋อเป็นทะเลเดียวก็แล้วกัน
โอ้เยอะเดียวชื่อพี่น้องเลย กับเชียงรายจะมากับแมว โอ้เยอะเพิ่น
ห้าหก เจ็ด แปด เก้า สิบนับคิวเจ็ดนะ
โอ้ยแข็ง
ปั่นเคิงกับปั่นอยู่เทิงรถไถได้เพราะว่าอยู่ขี้ดินนี่ มันเป๊ะนึงมากกับมดแด้ ตะโละได้ลืมนะ เอออย่ามาลืมตะโละเลย เนาะไวฮะไวฮาวเคยอยู่แล้วล่ะขึ้นฮอนเม่บ่
อย่างกระเหาะอย่างกระเหาะ
เอาเลยยังตัวนี้อีกเฮ้ย
ไหนเนี่ยชมอยู่
ได้พูดจากห่อได้ห่อสมเนาะ
แห้งๆก็ โอ้ย
ห่อพิเศษเชอะปันทุนแล้วเมื่อเช้านี้
โอ้ยน้ำมันน้ำยะน้ำเป็นข้าวเลย
เออ
และเป็นข่าว
ผาหม้อคนนี้ผาหม้อคนนี้
เออ
เดี๋ยวกูเทป
เกิบก็อยู่หันเด้
หาด
หมอตั้ง
ส่วนอันนี้ก็เป็นพูดในพาน กับข้างมาแน่เป็นผู้เชาะนะ แล้วเรียบร้อยวันนี้เอาเอา เอาตัวใดก็เอา เออเชียงรายไปแล้วเอาก่อนเป็นปันเด้
เอาล่ะ
ไปเลยไปลายเป็นจื้อได้เป็นปันแล้วได้เป็น
จะตันแล้วลายให้เอาก็ได้มีเราได้เฮ้อ
เครื่องของก็สิได้ประมาณนี้แหละ สมก็ได้สองสี่หกแปดผู้ละแปดห่อสมก็ได้ สามพูดสามกอง อันนี้ในพานเพิ่นโต๊ะข้าง ก็มีข้างมันพร้อมได้
พูดข้างเขา
ก็เหาะนกไปเลยก็ได้ประมาณนี้แหละ มื้อนี้ก็โชคดีอยู่ได้มาเที่ยวนี้ก็ได้ถือว่ามีมีเซเทล ยังมัมกับอ่าอันนั้นเอามาปั่นเดี๋ยวอยู่เฮิรนเอาเพราะว่ามันมีมีอินเซอร์เลย ตะโละเสื้อแกงลูกไม้ แล้ว ค่อยอาศัยเสื้อนี้นะก่อน
นะนี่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 
เฮ้ย นี่ให้มีหานี่สอบนี่นะ
โอ
เสื้อ้ก้อกระสอบก็
ย ยักมือหมัก
เอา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 
ขอโทษนะเตะคุณลายดิ ไม่ละลายเด้
ข้าวเนี่ยกินมีมดเนาะ
ตรงข้างเด้
พอกินมดแต่เยอะเอาอันนี้นี่ เยอะเอาอัน
เอาเขา
เสื้อซีดนี่
เอาเขามืดก้อนมืดก้อนมือมือละ
เอาหมดกินเลย
ลายเลย
นะ อีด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 
เอาเขามันก็ได้เขามันก็ได้
เสื้อโหดนี่นะมันยังมีขึ้น
อืม ขึ้นไม่ได้ตัวโหด โอ้โห เป็นอย่าง
พร้อมลุยบัดนี้ จะได้เดินทางกลับบ้านไปเดี๋ยวติดตามไปเบิ่งน้ำเดียวว่าทางสิยะหรือมิยะขามือนี่ รถได้บัตรได้ได้ โอ้เลขสามแล้วเนาะ โอ้โห มองนี่ก็ทางที่น้ำลายแล้วเมื่อกี้ก็ฆ่าไปทั้งซุกทั้งหามแต่ค่อยกับเบทายให้เบิ่งซ้ำเนื่องจากซุกรถ ทางก็พอแล้วนะ เดี๋ยวสิท้ายให้เบิ่งเลยๆจนฮอดเฮิรนพุ่นละจะได้เอา เอาของอยู่ของกินเมื่อตอนสาวผู้ไทยน้อยเพิ่นรอบนี้
นะทางข้างก็ได้
อยู่รถบีเห็นบัดนี้ บะคอนรถไปปะแล้ว เอาไล่เพิ่นมือปะบะคอนบัดนี้ <laughs> สมออยู่ มงรถข้านะพอดีว่าเกิบเพิ่นลูดตะตีนเพิ่นซึ่งเอาเกิบ โอ้ <laughs> โอ้ทางสนามเลิกนะ ทางกะยะแห้งเติบได้ทุกคน เมื่อกี้นี่กะทั้งซุกทั้งหามคือก้าวละเอาเบาคอนก็อยู่บุญอยู่
หมด
ธรรมดาทางกันเนาะ มากะตอนสิบเอ็ดโมงมาแต่ป่าลงมากะ ฮอดบ้านจักจักโมงเนาะ ทางกะเยอะแยะเด้ ขาบ่มงนี้ โอ้ขาอยู่ตะลุมผู้ ถึงขั้นวินได้ป่ะดีนะ คูท่าไหมอย่าเอาเซอร์เซอร์พอได้วินทุกคน สุกกับเหมยสุกเลยไม่ขึ้น วินได้ป่ะนี่ได้ ขึ้นหรือบ่ โอ้ขึ้นเสยนะ บ่เหลือทุกคน ถึงสิยะก็ไปอยู่เซอะทุกคน เอาเซอะวินขึ้นมานี่ ก็ ไม่ได้เล้งนะเข็นเซอะวินนี่คอยไป ไปแห้งก็ไม่ได้ยันเซอะขาด เซอะยานอีโมงนี้ก็ได้ ทางแถวนี้คือมันเป็น น้ำแบบไหลลงเรื่อยๆมันก็เลยมืนนะ แบบขี้ตมแหลวกันละ ฝนตกมื้อเช้าให้ตามเบิง เอบัดนี้ก็ถือว่าวิทย์ไปทุกคน จะได้เดินทางไปต่ออีกหลังจากที่เอาเซอร์ออตตีรถนะ มงนี้ก็เพื่อชีวิตก็มีแม่นง่ายยากก็มู่ถือว่ามงนี้นะ เอาลุยต่อไปดิ เพื่อสิฮอดบ้านก็น่าจะแรงพอดี ประมาณ สามสี่ โมงพุ่นละ โดดรถก่อน ทางก็ได้ปดเช็ด ลงแน่ก่อนได้ ยันรถกุบหู
ยายรุย ต้องห่วง โก้โก้ประจัก
<laughs> ขี่อย่างเดียวเนาะเอาขึ้นก่อนจัด
โก้เขาอย่างคาด
เออน้ำโหยนี่ก็ใครได้แต่บิลายเห็นฝนตกแห้งนี่น้ำโหยหลายไปก็ไม่ได้เมื่อยะเลยแหละ
แล้วมึงมาเล่นโก้
เงงขนาดบัดนี้
เออ
<laughs>
ลงมาเลย ฮะ
ต้องเงงกันเรา
มึงมาไปโกมึงไม่ไปโกมึงไม่ไกลโก อะไรวะ
เพื่อเพื่อ โอ้ยกล้อเลย
ใช่รุ่ยใช่รุ่ย
ลงจากห้องรถนี่นะ
เยอะ
อ๋อเต้า ลุยอะไรนี่
บ่ห้องกับบ่ไล่
<laughs> ลิก็ลิไม่ได้ โอ้ เงงขนาด อืม <laughs> ยกล้อแล้วปะดิ
เดี๋ยวของคำบอกรถไปจะติดรถมู่ขึ้นนั่นนี่
โอ้รอด เงงขนาดรถก็ได้ อืมตาบ่ปะนี่
เราบักตาเอ้ย
เมื่อมีฮอดบ้านครับทุกคน ฝนตกห่ำแล้วปะนี่ แต่ก็ยังอยู่ประมาณสองลักนี่แหละ
ว่าอะไรสองหลัก
กว่าบ่
รับไฟฟ้าอะไร
<laughs> หวาเท่าหลักไฟฟ้า สองลักหรือว่าสองกิโลนะ น่าจะประมาณนั้นคือแล้วละ แต่กระทั่งมันมีสบายไปเลย โอ้มาเคยจะหอดบานแล้วก็ลดค่าพอดีวะนี่หน้าบอคอนปะนี่ โอ้
ทำงาน
เอาลุยต่อบัดนี้ฮอดบ้านฮอดเทินละบัดนี้ อ่ะบัดนี้ก็มาฮอดเทินบ่าวเสียงไล่เพิ่น นี่ก็รู้สายเพิ่น มาแตหน้าเมื่อกี้นี่ก็มาน้ำเดียว คอยกดรถเอาเครื่องเอาของลง สุภาพก็ยังอยู่เตอร์พูดอยู่
จักเด้อ แก้ยังไง
เอ๊ะบัดนี้ก็เมื่อเฮินเฮาแล้วบัดนี้ คอยก็คือสิได้ถือเครื่องถือของย่างเมื่อได้ รถนี่ก็ฮอดแต่เฮินเบาคอน ฮอดเฮินเบาคอนละ นะลูกเพิ่นก็ตอนแซวๆอยู่
ฮะ
กินไม่หวานนะ
ทางลูกเบาคอนก็ตอนแซวๆใช่ เฮอพอเพิ่นไปกินหวาน
จะเป็นหวานต้นพี่น้องเลย
นะ สิได้เอาเครื่องเมื่อละสรุปก็ไม่ได้ย้างสำนะมีรถจักรตอนมานะคอยขี่รถจักรมานำนะพอจะจอดรถจันดีก็มาลัดวันนี้เนี่ยเลยกินขนมเก่งอยู่หรอ หึ บ่รู้
กินน้ำมัน
กินน้ำปั้นอี
เอ
นี่ ซีนนี่เยอะบ่
เอ
เยอะหรือไม่เยอะ
เด้อ
เยอะ
อืม
ไปขึ้นเทิร์นไปดิ ขึ้นก้อน หึมีขึ้น เอ็ดเพื่อนนะ
ล้างรถ
ล้างรถ <laughs> รถเฟียวที่ขี้หางนะบอ โอเคทุกคนมาหอเทิร์นแล้วก็เดี๋ยวสิหาอาบน้ำอาบในหาพักผ่อนก่อนบัดนี้เอาสำหรับคลิปนี้ก็สิได้ขอถ่ายให้ทุกท่านเบิ่งสำนี้เลยก็ขอขอบคุณขอบใจหลายๆที่เข้ามาติดตามและก็รับชม ซีนก็มีแต่เฮาเอามาแล้วก็ปั่นเดียวอยู่เดียวกินนะปั่นพี่น้อง